เขาเรียกว่าคนไอเนี้ยสะสม
มันจะเปิดพระตำหนัก
เอ้ยเจ้าไม่ไหน
จะบอกนะตั้งแต่ออกกองกูมาซื้อหวยมาหมดแล้วพี่ปัน
เออเจอทุกวันอะ ตามตำนาน EP แรกนะครับวันที่6มิถุนาเอ้ยมีนา วันที่6มีนานี้นะครับ รอติดตามชมนะครับตามตำนาน EP แรกนะครับ ของโกบอยได้ก่อนต่างจังหวัดมันได้เที่ยวด้วย ใช่ครับแต่ว่าสนุกมากครับ สวัสดี70นะครับ
แต่เอาไหม
รอกลับวันไหนวะกลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ก็น่าจะเย็น
ดึกๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สรุปสตรอเบอรี่มายังเนี่ย มายัง
หนูทำงานอยู่อ่ะ
พี่ลินดามาเนี่ย พี่ลินดา
หนูคนไม่ได้ดูหมดเลยอ่ะ
สบายดี สบายดี พูดได้คำเดียวสบายดี
ไม่หนังพี่ตั้มเข้ามาดูเหรอ
ไม่รู้อะพี่ตั้มอยู่ไหมครับ สวัสดีน้องเตยคนสวยนี่น้องเตย
สวัสดีค่ะ
กอง
สวัสดีค่ะ พี่ลินดา
ก็นี่ไงพี่ตั้มอยู่
อุ้ยเอามาหนูจะพูดเป็นลาว สวัสดีจ้าเอยลินดา
ตั้มไหนเนี่ย พี่ตั้มเปลี่ยนชื่อเหรอ
ฮะ ไอตั้ม
พี่ตั้มเปลี่ยนชื่อเหรอ
พี่ตั้มลำพูนนะ
เมื่อวาน
มีหลายตั้ม
เขาถามว่าถูกหวยเปล่า
พี่ตั้มเนอะ
ถูก
จะบอกนะไม่ถูกค่ะ
ว่า ฮะจะบอกเพื่อ
ไม่ถูกเกือบถูกแล้ว
คนละตั้มครับเออเนี่ยนะคนละตั้ม
เกือบถูกแล้ว
น้องตอนนี้น้องไหนคนสวย
สวัสดีค่ะพี่ลินดาสวัสดีจ้าเอยลินดา
เอื้อยเหรอต้องเรียกว่าเอื้อยเหรอ
เอื้อยผู้หญิงเป็นเอื้อยผู้ชายเป็นอ้าย
เอื่อย เอื่อย
ไม่กล้านอนแล้วมันนอนมาอิ่มแล้ว นี่อีก20 นาทีก็ถึงแล้ว พระราม 2รถก็ติด
เอาเต็มเลย
นี่นะเอามาใส่หน้าหนูอะ
โรงเรียน
นี่ใส่หน้าเตย
อุ้ยทำไมคนดูเยอะจังเลย วันนี้วันอะไร
เออ
วันนี้วันหยุด วันเสาร์
สวัสดี ไซน่าใครอยู่
นะ
สวัสดี แล้วใครอยู่จีนนะ ไชน่า
นี่ฮาว
มิงกะลาบาโอ้ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยมิงกะลาบาสลามัตตาตัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถก็ติด นี่รถก็ติด รถก็ติด อุ้ย ซินเจ้า
พี่หินต้องซื้ออันนี้อีกอันสำหรับพี่หินนั่นแหละ
คืออะไร
ที่ติดอันนี้เอาไว้ไลฟ์
เออเนาะเออเนาะ
<laughs> ใช่เอาไว้ไลฟ์เพราะว่าออกกองบ่อยไง
ก็ไอ้นี่ได้ ก็ ของออฟฟิศได้แต่ว่า
เอาพี่มีเหรอ
มีนี่อยู่ในรังนี่ แต่ต้องมีที่หนีไหม
อ๋อ
ใช่ปะล่ะ
นี่ไงที่นี่
ได้ครับได้ครับ
เตรียมของพร้อมทุกอย่าง
นี่ไงไดน่า FC ตาม
ทำว่าอะไรคะ
ในไดน่า
ไม่หนูมาแอบหลับอยู่คนเดียวค่ะ
ก็ตอนแรกมันนั่งกับเตย
เดี๋ยวมันจะเบียดกันไงไดก็เลยแบบไปอยู่นู่น
เออ
ใช่แบบ
แล้วเราได้นอนสบาย
นั่งตรงนี้มันได้แบบเอาขาไป
อ๋อ
นี่ไงเอามาใส่พี่หินตรงเนี้ย
ก็ ดูดิอ่ะ
อ่ะไหนโชว์ดิอ่ะ
โชว์ดิโชว์ดิ ดูดิอ่ะกูยกกระเป๋าให้อ่ะ
นี่
ดูดิดูขามันดิอ่ะแล้วผมก็นอนอยู่แบบเนี้ยอ่ะแล้วขามันก็อยู่แบบ ดูดิ ดูดิ ดูดิสบายจัดเลยดูดุกดิกด้วยดูดิเอ้ย ดูดิ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ตรงด้วยได้ครับพี่ลินดา วางเอาเขา นัก ต่างกันเท่าไหร เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผมมาไลฟ์อีกครับ เพราะว่านั่งรถทั้งคืน <laughs> หลับ ฝันเห็นเลขโห คนเนี้ยสายมูตัวแม่เลย ใจ ฉัน ตาย เฮ้ยไปแล้วนะครับพี่ โอ้ยคนดูเป็นร้อยอะ
ทำไม
ไม่อยากลงเลย <laughs> เมื่อวานโดนบล็อกด้วยแต่ตั้งค่าแล้ว
4 โมงจะ5
ในใจ ฉันอ่อน ไปร้อยเอ็ดกันครับไปร้อยเอ็ดกัน ครับ กินอะไรอ่ะ เธออยู่ ว่าเออใช่ครับไปถ่ายงานกันครับเรียกดูผ่านจกวะดูผ่านกระจกวะ
เห็นเหรอ เยอะแบบ
ใช่ ไปถ่ายตามตำนานครับ สวัสดีตอนดึกนะครับ
แต่หัวเล็กมาก
ติดคออ่ะ
กระเด็นออกมาใส่เสื้อ
แล้วเอามาให้ดูนะ
เม็ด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 
อ่ะ
เหรอ
นะ
กินรู้ได้หรือเปล่า
กินดิ ร้องไงแล้ววะ สวัสดี50คนดูนะครับ ได้โอทีครับได้โอทีครับ อุ้ยแต่ว่าพาน้องๆมาทัศนศึกษาครับนี่มีน้องเตยแล้วก็ น้องไดครับ สวัสดี60คนครับ จอเงามันเลยไป ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดทักครับ นี่เป็นไง ใจฉันอุ้ยสวัสดี80คนครับ ดูตั้งใจกินดูดิ ดูดิ อร่อยป่ะ อร่อยอ่ะ
ชีวิตมันน่าจะแย่มาก
ไม่เห็นมันไม่เห็นเลย ไม่เรื่องหัวใจ
ไม่พอกินกัน
อะไรนะ ได้ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อสวัสดีครับ ชวนผมคุยหน่อยครับพี่เอ็นสวัสดีครับ ผมเงาครับชวนผมคุยหน่อย ผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว Power Bank ก็เดินยึดแล้ว จะไม่เจอผิดหวัง มากเท่าไร ไปร้อยเอ็ดครับ ไปร้อยเอ็ดคุยกับไดสิไดมันไม่คุยไงมันหลับอย่างเดียว ไม่อยากไม่เชื่อถามเตยดูใช่ปะ
อ่ะ
ไดหลับอย่างเดียวเลย
ใช่
เตยยังไม่หลับเลยเนี่ย
พี่ยินก็หลับ
เอา
เล่นกันซะแล้ว
ปวดหัว
พี่ยินต้องกับกินยาโชยา
เออต้องกินยาต้องซื้อยาพารากินนะปวดหัว ปวดหัวนี่คือโดน
ต่อ ถึงก็ต้องซื้อยามากินอ่ะ
นี่นะ โดนแดดเยอะไปหน่อยวันเนี้ย แล้วกลางแดดอะ
บอกให้กินนี่
อะไรวะ
เนี่ยบอกให้กินนี่
ลืมกินไงชื่ออะไรวะ ไวต้าเอส <laughs> ไม่ขายนานลืมแล้ว
บอกให้กินไวตาเอง
เมื่อก่อนขายบ่อยเดี๋ยวนี้พี่ลืมละ แซบหลายแซบบอ แซบบอโอ้ยดูดนิ้วด้วย
แต่
เราจะถึงประมาณอีก4 ชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้เพิ่งถึงโคราช
อะ
เพิ่งถึงโคราช
จริงเหรอเพิ่งถึงโคราชเหรอ
เราจะไปที่ไหน เราอยู่ปากช่องตอนนี้
แซ่บหลาย นี่ไอ้ไดอยู่ข้างหลังเนี่ยใครถามเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้องไดกินอีกแล้ว FC ถาม
ยังไม่เข้าโคราชเลยไหน
โคราชแล้วก็ผ่านป้ายไอ้ช้างเมื่อกี้
อ๋อ
ตรงนั้นมันคือ
อยู่ปากช่อง
ไอ้นี่ไง โชคชัยฟาร์มโชคชัยอ่ะเออ
รู้บินนะ
ลดได้กี่โลแล้วไดหน้าเมื่อกี้กี่โลไปชั่งน้ำหนักมา
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก จะได้กินน้อยนะน้ำหนักลดเยอะเลย
โห ได้กินน้อยครับเตยซัดแม็กไปแล้วครับ
หนูกินแม็กเบอร์เกอร์ไปเบอร์เกอร์ไปหนึ่ง
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
เป็นไฟอีก
พี่นิกกี้สวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
ไป101ครับพี่ เฮ้ยพี่นิกกี้สวัสดีพี่นิกกี้ก่อน
สวัสดีค่ะ พี่นิกกี้หนูรู้นะ
<laughs> เปิดประเด็นอีกแล้ว เปิดประเด็นอีกแล้ว นั่งรถครับพี่102ไม่ได้เหรอ101ดีกว่า อ๋อ อ๋อ
ไม่บอกแล้ว บอกแล้ว
ไม่มีแฟนเดย์อะไร
ได้เหรอ
พี่เอ็น
ไปนะ
อ๋อ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าทิ้ง
ลองไม่ถูก
อ๋อ อะ นี่ อุ้ย คนดูเยอะๆเนี่ย อุ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงหาก่อนไม่มีแล้ว แอปพี่บอยทำไมไม่ชง มันขึ้นอยู่กับผมอะ <laughs> นี่ไงเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายคลิปกันไปก่อน เราอย่ารีบเลย อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ไดหน้าไม่ถ่ายครับไดหน้าบอกไม่เอา
อะไรนะ
อุ้ยพี่เอ็นส่งของขวัญให้เยอะเลย
อ๋อไม่ลง อ่า